อ่าครับก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เดี๋ยวผม มีปัญหาเรื่อง Disa Valve เนาะ ตอนนี้ Disa Valve ผมเสีย อาการเสียคือ ตัวแผ่น membrane ยางครับน่าจะฉีกขาดนะครับ ก็เคยซ่อมไปแล้วรอบนึงนะครับ รอบนี้ก็ น่าจะแกะไม่ได้แล้วเนาะแกะน่าจะแตก ก็เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน ตัวนี้เลยนะครับชุด Disa Valve ก็เดี๋ยวเราจะถอดชุดกรองอากาศตัวนี้ออกนะครับ กรองตัวนี้ออกเนาะ ถอดกรองอากาศออกเสร็จปุ๊บ ก็ถอดชุดท่อยางตัวนี้ออกนะครับ ถอดชุดยางออกปุ๊บก็สามารถถอด Disa Valve ได้เลยเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไปไปลองกันเลยครับ ต่อมาก็จะถอดชุดยางตัวนี้นะครับ ดักบูท ค่อยๆโยกออกนะครับ งัดตัวนี้ขึ้นนะครับเก็บไว้ ด้านบน ผมจะไม่ถอดแอร์แมสออกเนาะก็คือถอดชุด ท่อข้างล่างเลยนะครับ ตอนถอดก็ระวังนิดนึงนะครับน็อตพวกนี้ไอ้พวกบล็อกพวกนี้นะหลุดร่วงไปนี่ เก็บลำบากมากนะครับ บางทีก็ได้ซื้อชุดใหม่เลยเนาะ เก็บขึ้นไม่ได้ ประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับ โอเคแล้วก็จะมีพื้นที่นะครับให้ถอดน็อตตัวนี้ตัวที่หนึ่งแล้วก็ด้านล่างนี้อีกตัวหนึ่งครับ ทั้งหมดสองตัว จะใช้ชุด ประแจเล็กนะครับ เบอร์ ที สี่สิบ ขันออก เวลาถอดน็อตตัวนี้ระวังหน่อยนะครับหลุดมือง่ายมาก โอเคเรียบร้อยครับก็ถอดหมดแล้วเนาะ จริงมันจะมีปลั๊กตัวนี้ครับใส่อยู่แต่ว่าผมถอดออกนะครับเนื่องจากมันเสียใช้ไม่ได้ผมก็เลยถอดปลั๊กออก อันนี้พอเราแกะเสร็จแล้วก็ถอดปลั๊กออกนะครับดึงขึ้นตรงๆแล้วเนาะมันจะมีเหล็กให้บีบนะครับบีบเหล็กก่อนแล้วดึงขึ้นได้เลยเหล็ก โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ค่อยๆยกออกมา ครับ โอเคนี่ประมาณนี้ นี่ครับชุด Disa Valve นะครับผมเคยซ่อมมาแล้วรอบนึงครับเปลี่ยน membrane ประมาณปีนึงได้แล้วนะครับ ปีหนึ่ง นี่ครับประมาณนี้ วิธีการ test นะครับว่าชุด Disa Valve เราเสียหรือไม่เสียนะครับ membrane เสียไม่เสียก็ จะมีรูด้านล่างเนี่ยนะครับ เราบิดแผ่นนี้ก่อน บิดให้มันปิดก่อนบิดปุ๊บ แล้วเรามือปิดตรงนี้ ซึ่งถ้ามันใช้ได้เนี่ยแผ่นมันจะมันจะดีดกลับไม่สุดครับแต่นี้มันดีดกลับสุดนะดู เนี่ยสุดเลยนะครับ ล็อกไม่อยู่นะครับ ซึ่งหน้าที่ Disa Valve เนี่ยเขาเอาไว้แบ่งห้องเผาไหม้นะครับ เป็น เหมือนเครื่องสามสูบสองเครื่องเนาะก็คือแบ่งอากาศ ไอ ดี ขาเข้าเนี่ย ในขณะที่รอบต่ำนะครับเขาก็จะปิดไว้ ในขณะที่รอบสูงเนี่ยก็จะเปิดนะครับ เนาะประมาณนี้หลักการเขาไม่ก็แค่เป็นชุดแบ่งห้องเผาไหม้เฉยๆเนาะแบ่งห้องอากาศเติมเผาไหม้เฉย โอเคเดี๋ยวเราไปเอาตัวใหม่ที่ผมสั่งมานะครับเดี๋ยวลองมาเทียบดูกันเนาะ ว่า ถ้าใช้ได้ปกติจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะนี่นะครับอันนี้เป็นตัวใหม่ที่ผมซื้อมาเนาะจาก เชียงกงมือสองนะครับ หน้าตาประมาณนี้เหมือนกันเนาะ โมเดลเดียวกันต้องดูดีๆนะครับ Disa Valve E สี่หก มีสองรุ่นเนาะรุ่น เอ็ม ห้าสิบสี่ ที่เป็นเครื่อง สามพัน กับ รุ่น สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อย นะครับไงก็เทียบ part กันดูดีๆนะครับ part ตัวนี้มัน หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ศูนย์สี่เก้า นะครับตรงกันใช้ได้นะครับ ก็เรามา test ตัวใหม่กันเนาะ concept test เหมือนกันนะครับ ปิดแผ่นปุ๊บเอามืออุดรูตรงนี้นะครับ ปุ๊บอ่าเนี่ยแผ่นจะค้างนะครับ ทิ้งไว้ยังไงก็ไม่ดีดกลับนะครับนอกจากเราปล่อยมือจากรู พอปล่อยปุ๊บจะดีดกลับ ประมาณนี้นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ปกติ อืมเนาะ ก็ลองเช็คนะครับใบใบไม่คลอนนะครับ ถ้าใบคลอนเนี่ยเวลาใช้งานนะครับจังหวะที่เป็นจังหวะเดินเบาจะมีเสียงเสียงใบกระพือนะครับเนื่องจากมันปิดไม่สุดเนาะ ปิดได้แค่นี้ครับลมจะตีไปตีมานะครับเสียงดังก็แกะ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  นะครับ อันนี้สาเหตุหนึ่งที่ผมเคยเจอมันเสียรอบนึงนะครับ ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมประกอบเลยแล้วกันเนาะ ร้านก็เขียนชื่อซะเต็มไปหมดเนาะ หมดความขลัง บี เอ็ม ดับเบิลยู เลย เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ทำความสะอาด port ตรงนี้สักหน่อยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรา ติดตั้งเลย วิธีติดตั้งก็ทำกลับเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับก็ไล่ใส่ทีละ step ประมาณนี้นะครับตอนใส่ก็ค่อยๆโยกนิดนึงครับมันจะฟิตหน่อย โยกให้ O-ring ค่อยๆเข้า นี่ประมาณนี้ เรียบร้อย ก็ใส่น็อตคืน ระวังกันนิดนึงครับน็อตร่วงมานี่จบเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ใส่ แอร์บูท ใส่ แอร์บูท กลับที่เดิมนะครับ โอเคครับเรียบร้อย ก็เดี๋ยวปลั๊กนะครับปลั๊กใส่ ใส่ ใส่ชุด ชุดลมเบรกนะครับ ก็แผ่นยาง เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย ก็จบการเปลี่ยน Disa Valve นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ test ตอนติดเครื่องให้ดูเนาะว่า ลักษณะการทำงานของตัว Disa Valve เนี่ยจริงๆเราก็ test ได้นะ test ตอนติดเครื่องนะครับ จะเห็นว่าก้านมันดึงเข้าดึงออกยังไงเนาะ โอเคเดี๋ยวไปลองดูกันครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ผมติดเครื่องสักครู่
โอเคเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะ มองยากนิดนึง เห็นไหม ก้านปึ๊บ ก้าน
อันนี้เราสามารถ test
แบบนี้ เสียบลงเลย
ด้วยการถอดปลั๊กแล้วก็เสียบปลั๊กได้นะครับก็จังหวะจะ
เสียบ
ทำงานตามการเสียบปลั๊กของเราเนาะ
จังหวะ
ก็สามารถใช้วิธีนี้ในการ test ได้นะครับ กรณีว่าเราไม่ได้แกะออกมานะครับไม่ได้แกะตัวอุปกรณ์ออกมาเพื่อ test เนาะเราสามารถติดเครื่องแล้วก็ลองถอดปลั๊กได้นะครับ เพื่อทดสอบดูว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ทดสอบเนาะ
ถือว่า จบ
ก็จบวิธีการเปลี่ยนตัว Disa Valve ของเครื่องยนต์ BMW E สี่หก นะครับ M ห้าสอง T U นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ ถอดน็อตไม่กี่ตัวก็เปลี่ยนได้เลย ส่วนตัวเก่าเดี๋ยวผมเก็บไว้เนาะเป็นอะไหล่ได้นะครับ พวกใบพวกอะไรเนี่ยยังพอไปใช้ได้นะครับอืมเผื่อไว้ ก็ขอบคุณที่ กดเข้ามารับชมวิดีโอนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรซ่อมหรืออัปเดตรถ หรือซ่อมแซมรถอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะอัดคลิปวิดีโอลงไว้เผื่อท่านใดที่สนใจอยากทำตามก็ลองดูได้เลยนะครับ ส่วนถ้ามีคำถามนะครับก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับโอเคครับงั้นก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ